สวัสดีครับผม อ่า เย็นนี้อยู่กับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับ สวัสดีในช่วง อ่า ยุคโควิดครับผม วันนี้จะพามาดูลูกเป็ดอี้เหลียงนะครับ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ชุดนี้ยี่สิบตัวนะครับ อายุได้ประมาณ หกวันนะครับ นี่ครับ ทำวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับผม ชุดนี้ยี่สิบตัวนะครับ เอ่อ ตัวละห้าสิบบาทนะครับผม จัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ เอ่อ บางครั้งนะครับผมมีสมาชิกหรือว่าลูกค้าบางคนถามนะครับ ทำไมไม่ส่ง เป็ดที่โตกว่านี้นะครับ เอ่อ ไก่ไอเป็ดเนี่ยเวลาขนส่งที่มีอายุมากกว่านี้นะครับ มันจะขนส่งลำบากนะครับผม เพราะว่าพวกนี้เขาจะหิวน้ำจัดนะครับ หิวน้ำมากนะครับ ชอบน้ำนะครับ ถ้าเดินทางไกลส่วนมาก ถ้าเป็ดโตเนี่ย มันจะไม่ค่อยรอดครับ นี่ครับผม เขาจะมีอาการซึมนะครับ นี่ครับ แข็งแรงดีครับผม นี่ครับ เป็ดอี้เหลียงนะครับ หากสนใจอยากได้เป็ดอี้เหลียงไปเลี้ยงนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ครับผม ครับ เตรียมเดินทางคืนนี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมกดไอ้กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม นี่ครับผม ขอบคุณมากครับ